สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะนี่คือตลาดนัดบ้านป้ายุค่ะนี่จะมีทุกวันเสาร์ค่ะตลาดนัดเล็กๆค่ะเพราะว่าเป็นเมืองชนบทเนาะค่ะเมืองชนบทก็คือต่างจังหวัดนั่นแหละค่ะพี่น้อง ค่ะ เมืองที่ป้ายุอยู่นี่ก็มีประชากรอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าคนค่ะเป็นเมืองบ่ใหญ่ปานใดดอกค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ นี่ค่ะป้ายุเข้ามาในเมืองมาหาซื้อผักซื้อผลไม้เนาะค่ะมาเลาะตลาดนัดล่ะค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะสบายดีกันป่ะจ้าพี่น้องป้ายุก็สบายดีค่ะพี่น้องป้ายุไปในเมืองมากค่ะมื้อนี้มีตลาดนัดเนาะค่ะ ตลาดนัดจะมีทุกวันเสาร์ในเมืองป้ายุแล้วค่ะ ตลาดนัดเล็กๆค่ะพี่น้องค่ะมาชมว่าป้ายุได้หยังแน่ค่ะพี่น้องอันนี้จะเป็นหอมญี่ปุ่นค่ะป้ายุจะเอามาทำอาหารฝรั่งให้ลุงจอดนะคะ ค่ะได้สองต้นก็ได้ข้าวโพดมาค่ะข้าวโพด ฝักละหนึ่งยูโร สามสิบหกบาทค่ะ ไปซูชินี่มากค่ะซูชินี่ตะฮักตะหักนะคะพี่น้อง <laughs> ลูกเล็กๆตะฮักเนาะค่ะ ป้ายุเสียวมัน มาลวกจิ้มแจ่วหรือเอามาอย่างค่ะ จะ แกะข้าวโพดให้ชมค่ะ ข้าวโพด ข้าวโพดนี่ไอ ค่ะข้าวโพดนี่เขาเจ้าปลูกเองค่ะจากสวน สวนไทยบ้านนะคะที่เขาเจ้าทำสวน ผักทุกอย่างที่ป้ายุซื้อมานี่ก็คืออันซื้อมาจากอัน คนที่เพิ่นทำสวนเองนะคะ เพิ่นปลูกเองแล้วเพิ่นจะเอามาขายทุกวันเสาร์เลยค่ะ ข้าวโพด ข้าวโพดฟักใหญ่ๆดอกค่ะพี่น้อง วันนี้ป้ายุสิมาต้มข้าวโพดกินค่ะพี่น้องค่ะ ต้มข้าวโพดป้ายุก็สิใส่เกลือนิดหน่อยน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ข้าวโพดเป็นตาหวานแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง มีแต่ฝักใหญ่ๆป้ายุก็สิตัดให้เขาทอๆกันเนาะค่ะจั่งสิใส่หม้อพอดีนะคะ เพราะว่าข้าวโพดรู้สึกว่าฝักหนึ่งยาวฝักหนึ่งสั้นนะคะ <laughs> ค่ะ ค่ะ เกลือจักหน่อย แล้วก็น้ำตาลค่ะ ปิดฝาหม้อแล้วก็สิต้มสักพักเนาะค่ะ ลุงจอดว่าอากาศดีชวนป้ายุไปเลาะป่าสำรวจเห็ดพะนะคะ ป้ายุต้มข้าวโพดบ่ทันได้สุกอยู่ ค่ะ ลุงจอดนี่คนมักป่าค่ะ ข้าวโพดแหมเหลืองเป็นตาแซ่บตาแซ่บ ป้ายุต้มข้าวโพดเสร็จพอดีค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาไปกินนำทางเนาะค่ะลุงจอส่วนไปเลาะป่าค่ะพี่น้องไปชมบรรยากาศป่านำกันค่ะป่าใหม่สิแห้งแล้งขนาดใดค่ะพี่น้องป้ายุก็บ่ได้เข้าป่านานแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> เอ็งบอกว่าว่าเสีย
Soll der Wasser schleppen?
ไปค่ะพี่น้องไปชมบรรยากาศป่านำกัน
Schnell. Ist schnell.
อือฮึ
Heidelberg.
อืมจดหมายเรียกค่าปรับค่ะพี่น้องเพราะว่ามื้อพวกป้ายุไปเที่ยวกันเนาะค่ะลุงไปจอดรถผิดหม้องนะคะ โอ้ดอกไม้ค่ะพี่น้อง ดอกไม้งามจ้ะ ดอกไม้หน้าบ้านป้ายุ ดอกอันนี้เขาบานงามงามแต่ว่าเขาร่วงเร็วค่ะนี่ บานมื้อสองมื้อก็ร่วงแล้วค่ะอืม น่าเสียดาย <laughs> ฮ้อนมากๆอะ อือฮึ พี่น้องเห็นควันข้างหน้าบ่คันค่ะ ไฟไหม้ป่าค่ะพี่น้องห่างจากบ้านป้ายุไปประมาณเก้ากิโลค่ะมื้อเช้านี้อั่นลูกชายลุงเพิ่นส่งข้อความมาบอกว่าไฟไหม้ป่าอยู่รอบบ้านเพิ่นมานะพวกป้ายุก็ตกใจนะคะ ก็ห่างบ่ห่างจากบ้านเพิ่นปานใดนี่ค่ะพี่น้องเพราะว่าอั่นบ้านลูกชายลุงนี่จะอยู่นอกทุ่งเนาะค่ะ ค่ะเบิ่ง ควันโขมงเลยโอ้ยปาดปาดปาดโอ้ยขอให้อั่นรถดับเพลิงดับ เร็วๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าป่าแห้งแห้งแล้งนะนี่นี่โชคดีมื้อนี้บ่ลมปานใดค่ะพี่น้องคือถ้าลมแรงนี่คือสิโอ้ยคือสิเอาอยู่ยากอยู่ค่ะ พอดีมื้อนี้บ่ลมปานใด ได้ยินข่าวว่ารถดับเพลิงมาตั้งสี่ร้อยกว่าคันนี่ค่ะพี่น้องมา จากหลายจังหวัดเนาะค่ะ โอ้โหป้ายุเห็นอันก็ตกใจนะคะตอนนั้นลูกลุงส่งข้อความมาบอกนึกว่าแม่น โอ้ยอั่นย้านมันมาทางเรือนเพิ่นนะคะถ้าแม่นลมแรงๆมาทางเรือนเพิ่นนี่โอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าบ้านเพิ่นก็ <laughs> มันเป็นฟาร์มนะคะเบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งควันโขมงเลยค่ะเบิ่งเบิ่ง ป๊าดนะ แฮ่งตกใจย้านอั่นไฟไหม้เพราะว่าป่าก็แห้งแห้ง หมากแบล็คเบอร์รี่ค่ะพี่น้อง แบล็คเบอร์รี่ป่าอยู่ว่ามันว่ายหมดแล้วยังยังยังอยู่ค่ะพี่น้อง อ่ะ ยังยังอยู่ อืม อืม หวานแซ่บรสชาติเหมือนหมากเล็บแมวบ้านเฮาเลยค่ะ <laughs> แบล็คเบอร์รี่ป่า เก็บหมากแบล็คเบอร์รี่กินนำทางค่ะพี่น้อง <laughs> รสชาติเหมือนหมากเล็บแมวบ้านเฮาเลยค่ะ รสชาติเดียวกันเลยค่ะพี่น้อง
Oder gar nichts.
ดูค่ะพี่น้อง เห็ดนางรมจนแห้งค่ะพี่น้องบ้า แสดงว่าขอนนี่นี่เห็ดออกเยอะเลยค่ะนี่ เห็ดนางรมค่ะพี่น้อง อยู่ในป่าบ่มีคนเข้ามาเจอเนาะค่ะ ฝรั่งเขาเจ้าก็บ่เก็บหรอกค่ะพี่น้องเขาเจ้าบ่รู้เห็ดอันนี้นะคะโอ้ย โอ้ย ขอนยาวเหยียดเลย มันก็เยอะเลยค่ะ เห็ดออกจนแห้งเลยค่ะโอ้น่าเสียดายป่าอยู่บ่มา บ่มาตอนนั้นเนาะค่ะ อ้าวนะคะพี่น้อง แห้ง ห้อยเขาแห้งห้อยเขาค่ะพี่น้อง เออแสดงว่าขอนนี่เห็ดออกเยอะเลย ขอนยาวยาวเลยค่ะ เห็ดนางรมค่ะพี่น้องโอ้ยค่ะพี่น้อง เห็ดนางรมแห้งค่ะ อืมพี่น้อง โอ้ แห้งค่ะ มันก็แม่นค่ะ แถวนี้ขอนไม้เยอะเลยค่ะแสดงว่าแถวนี้นี่จะมีเห็ดนางรมออกเยอะเลยค่ะพี่น้องวันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาสำรวจป่า เดินมาเยอะไกลแล้วโอ้พินจ้ะ แบบป้ายุเห็นเห็ดอีหยังค่ะพี่น้องมันอยู่ต้นไม้ค่ะพี่น้อง มาสำรวจป่าหาเห็ดเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เห็ดอีหยังนอน ค่ะเบิ่งเห็ดก็แห้งแห้งค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ป้าอยู่เห็นเห็ดนางฟ้าก็แห้งแห้งค่ะว่า อันนี้เป็นเห็ดอีหยังวะค่ะพี่น้องแม่นเห็ดกินดอกค่ะ เห็ดหยังเนาะ ค่ะพี่น้อง อ้าวป้าอยู่นึกว่ามัน นึกว่ามันเห็ดนาง นางฟ้าบ่แม่นค่ะ อ่า ขอนไม้ เยอะเลยค่ะ ว่าเห็ดนางรมนางฟ้านี่ก็จะไปออกอีกช่วงนึงค่ะ ช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ เถื่อมีเห็ด <laughs> ผึ่งหวานมื้อนั่นล่ะค่ะพี่น้องแถวนี้เนาะค่ะแล้วก็ช่วงเดือน กันยาตุลาหมดละค่ะ
Weißt du selber, ne? Dann trinkt mal ein Bier.
สิออกค่ะ ออกมาถนนกันแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งมาเห็นเห็ดฟ้า เห็ดแห้งค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยตะเลียโตนเนี่ย เขาอยากออกเบิ่งเนี่ยค่ะเห็ดแห้งนะคะพี่น้องตะเลียโตน แถวนี้ป่าอยู่กับบ่ได้มาจ้าเถื่อค่ะพี่น้องเลยบ่รู้ว่ามีเห็ดเนาะค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกกับลุงโจดนี่ค่ะ แต่ว่าป้าอยู่รู้แล้วว่าเห็ด แถวนี้ต้องมีเห็ดนั่ง ร่มนั่งป่า
Ja, nass. Ui.
ลุงโจด ลุงโจดป้าป้าออกออกป้ากลับบ้าน เพราะว่าฮ้อนฮ้อนครับ
Und Jackie. Jackie, wenn man sieht.
ลุงจอดเก็บของได้
Sammlung Batteriegeld.
คลิปนี้ป้าอยู่กับลุงจอดพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปสำรวจป่าเลาะเห็ดป่าก็แห้งแห้งตามไอ้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นล่ะค่ะเข้าบ้านมาสวนป่าอยู่ก็ร่มรื่นร่มรื่นค่ะเบิ่งเขียวชอุ่มหมากลูกแพรก็ดกดก ดกจนงาหักค่ะพี่น้อง <laughs> ดกคักหมากลูกแพรปีนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้ายุกับลุงจอดจะขอลาพี่ลาน้องป้ายุขอให้พี่น้อง เอฟ ซี จงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆสุขุสุขคนเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดเด้อค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ